สวยเลยปะ
เพื่อนสวย
อีกสอง อุ้ยสวยจริงว่ะ
นี่หนา หนาเคียวเติร์กเลย มันเป็นน้ำกร่อยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ เขื่อนรัชประภานะครับ เจียพาทีมงานมาครับ ข้างหลังก็เป็นน้องแซดอลงกรณ์นะครับ เป็นไงครับเมื่อคืน
เย็นครับ หนาว ผ้าห่มน้อย
คือเป็นเตียกำลังถ่ายคลิปครับ ดีครับ เน็ตครับ เป็นไงเลยสวยไหม สวยไหม
ไม่สวยจะมาดูเหรอครับ
อ้าวทะลึ่งแล้ว
หินนะที่เขาตักกินมาใส่หมอหรอ
อะไรวะ
ทำไมมองเขาส่วนใหญ่แท้แบบนั้น
มึงถามเขาเถอะว่า มันมีแค่นี้จ้ะ
เราไม่มองเล่นน้ำนะ
ลองดิ เน็ตมารีวิวด้วย นี่คืออะไรมึงทำการบ้านหรือ
รีวิวเขื่อน
รีวิวเครื่องตัดหญ้า ฝั่งรุ่นสวย
ฝั่งนู้นสวยกว่าครับมา ทางพูดงามกว่าครับ เดี๋ยวไปทำบอลมาละ
ตัวมึงตัดเสียงนะเด้อ
ฮะ เนี่ย
ตัดเสียงนะเด้อใส่เพลงเด้อ
เอ๊ะ
ใส่เพลงเด้อ
เรายกมือหิ้วกันเนี่ย
เดี๋ยวชอบไปดู
ครับ บรรยากาศรอบๆครับ
ลูกว่าว่ะ ใช่เหลือว่าหรือใหญ่ขนาดนี้
ลูกไซ
ว่าแล้วมันไม่ใช่
ว่ามึงดิต้นไงปะนี่
บ้าหรือเปล่าพี่
บอยมึงกิน
เอาแล้ว
บอยมึงกิน
เฮ้ยมันใช้ของเพลงวะโอ้โห และเต็มดอก ไม่เป็นไร
ยังไม่จบอีก
ไม่ยังดังของพี่ไหม
ตรงนู้นเขาพี่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเจอตา
ต้องเต้นท่านี้นะ
คุณราศีและเป็นกล้องประจำตัวเขา
เนี่ยมันต้องเต้นท่านี้นะ รูปถ่ายมารูปไม่ทันเลยจะรูป
โอ้มันเป็นมองนอนเว้นเขา
ตาไหนตาขี้
นอนเว้น
พี่อ้อยถ่ายรูป
พี่อ้อย ว่ามันจะเลี้ยงรองเท้าข่วงหัว
เราตามหลังเกียงครับ วิทยาชัยครับ นี่ครับโอ้วิว วิวงาม
พวกฟังถ่ายเราแล้ว
ถ่ายรูป
ใช่ไปลง เอาตามไอเดียมึงเลยนะ ถ้ามาเป็นช็อตๆเลย ที่จะไปลง TikTok ถ่ายบรรยากาศ
พี่ต้องถือเอาแบบนี้ เนี่ยแล้วก็ถ่ายไม่ค่อยแก่ไหม เออเนี่ยเออ ถ่ายเลยถ่ายเลย ของผม ไม่พี่ดีถ่ายแบบนี้แม่ เออ นั่นแหละ
โทรศัพท์มึงอะไรทะเลาะ
ถ่ายรูปเดี๋ยวครับ นี่ก็เป็นอีกมุมนะครับ งามแท้ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆครับ เหยียบได้ไหม เหยียบรถ โอ้ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ เดี๋ยวไป ตามพี่เจน งามบ่ งามบ่
ฮะ
งามบ่ครับ
มีแต่ยูทูบเบอร์
งามที่นี่สวยไหมครับพี่เจน
สวยที่สุดใน8 โลก
สวยเช็คอะไร
ดีนะ
ฮะ
ดี
โอ้ยมันจะถ่ายอะไรจะกินในรูจมูก เนาะ
เขื่อนเสียวหลาน
เอาก็ดับตัว
มันย้อนแสง
อันนี้ก็เป็นรถของพี่เจนนะครับ
ไม่ใช่รถของเอา
รถของเสียนะครับแต่ว่าพี่เจนขึ้นคันนี้นะครับ ใครมาถามก็พี่เจนก็ขึ้นคันนี้นะครับ นี่ก็ที่คุณเคยนะครับ รถของปาร์ตี้ของเราเองครับผม ครับ โอ้ท่าน ครับเดินทางต่อครับ ไปทาง ทุ่งสงครับ จัดไปครับ บ๊ายบาย
ยังไม่ได้กิน